เรื่อง เนรเทศไม่เป็นไร ข้าเกิดใหม่พร้อมคลังเสบียง บทที่ 52 ความรู้สึกจอมปลอม เมิ่งจือเบะปากเหมือนกำลังจะร้องไห้ออกมา เขาเป็นผู้รับผิดชอบคัดกรองฎีกา ตอนอ่านฎีกาฉบับนั้นครั้งแรก ใจแทบหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ลังเลอยู่นานว่าจะนำขึ้นทูลฮ่องเต้ดีหรือไม่ แต่เมื่อพิจารณาว่าฎีกาฉบับนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวพันถึงความมั่นคงของแผ่นดิน เขาก็ไม่อาจปิดบัง จำต้องถวายฎีกาขึ้นสู่เบื้องบน ภายในท้องพระโรง เหล่าขุนนางที่ได้ยินคำบอกกล่าวของเมิ่งจือ ต่างก็แสดงสีหน้าแตกต่างกันออกไป บ้างตกใจ บ้างไม่อยากเชื่อ ขณะที่บางคนยิ้มหยันอย่างซ้ำเติม จากนั้นพวกเขาก็เริ่มซุบซิบคาดเดากันไปต่างๆนานา แม้แม่ทัพเสวี่ยแห่งเมืองซีหนานจะมีความสามารถแท้จริง หากก็เป็นคนเย่อหยิ่งจองหอง เด็ดขาดและเหี้ยมโหด ดังนั้นคนที่ไม่ชอบนิสัยด้านนี้ของเขาจึงมีไม่น้อย คนที่ไม่ชอบแม่ทัพเสวี่ยเห็นว่าการที่เขาถูกไปมู่หวินสังหารนั้นเป็นเรื่องสมควร อีกทั้งแม่ทัพเสวี่ยเองก็รนหาที่ตายเองด้วย จู่โจมขบวนรถม้าขององค์ชายสาม ไปมู่หวินลงมือจึงเป็นสิ่งที่ชอบธรรม ขุนนางกลุ่มนี้ไม่เพียงชมเชยไปมู่หวิน ยังเรียกร้องให้ลงโทษขุนนางเมืองซีหนานอย่างเด็ดขาด ขณะที่ขุนนางอีกกลุ่มเห็นว่าการโจมตีขบวนรถม้าขององค์ชายสามต้องมีเงื่อนงำ จึงเรียกร้องให้สืบหาสาเหตุแท้จริง กระนั้นก็มีอีกกลุ่มที่กล่าวหาว่าไปมู่หวินเป็นกบฏ บังอาจลงมือกับพวกพ้องเดียวกัน คำกล่าวหาอย่างหลังทำให้ไปเจี้ยฝูผู้เป็นบิดาของไปมู่หวินกำหมัดแน่น เสียงวิจารณ์ดังเซ็งแซ่ทั่วท้องพระโรง ยิ่งฟังฮ่องเต้ก็ยิ่งกริ้ว และหารู้ไม่ คนที่สังหารแม่ทัพเสวี่ยไม่ใช่ไปมู่หวิน แต่เป็นองค์หญิงสี่ ที่ในเวลานี้กำลังดื่มชาเย็นๆ กินช็อตเค้กอย่างสบายใจ เงียบเสียงหน่อย สุยกงกงที่อยู่ข้างกายฝ่าบาทสั่งห้าม เมื่อสบพระพักตร์ที่เคร่งขรึมและเย็นชาขององค์ฮ่องเต้ บรรดาขุนนางก็รีบสงบปากสงบคำทันที ฮ่องเต้ทรงหายใจลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ ก่อนจะทรงตัดสินโทษด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดและรวดเร็ว ผู้ว่าการเมืองซีหนานละเลยหน้าที่ ยักยอกเงินภาษี ให้ลงโทษประหาร ครอบครัวของเขาจะถูกเนรเทศไปยังเกาะร้าง แม่ทัพเสวี่ยก่อความวุ่นวายทำตัวเหมือนโจร เดิมทีต้องได้รับโทษประหารเช่นกัน แต่ในเมื่อถูกไปมู่หวินสังหารแล้ว ก็ให้ครอบครัวเขารับผิดชอบ ห้ามตระกูลเสวี่ยเข้ารับราชการอีก ส่วนทหารใต้บังคับบัญชาที่ก่อความผิดต้องถูกประหารทันที ขุนนางในท้องที่ตัดเงินเดือนครึ่งหนึ่งเป็นเวลา2 ปีฐานปล่อยปละละเลย และแต่งตั้งรองแม่ทัพอู่ขึ้นเป็นแม่ทัพ แต่ลดเงินเดือนลงเป็นเวลา2 ปีเช่นกัน เมื่อคำตัดสินสิ้นสุดลง ความเงียบปกคลุมทั่วท้องพระโรง แม้บรรดาขุนนางจะคลางแคลงใจที่องค์ฮ่องเต้ไม่พยายามสืบหาความจริงอย่างละเอียด ทว่าก็ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะขัดราชโองการ ตอนนั้นเองดวงเนตรคมกริบและแฝงความตำหนิของฮ่องเต้เหลือบมองอัครเสนาบดีเผิงที่เอาแต่ก้มหน้า ท่าทางเหมือนไม่รู้เรื่อง ว่าตามจริง เรื่องที่ขบวนรถม้าขององค์ชายสามถูกจู่โจม เป็นไปไม่ได้เลยที่แม่ทัพเสวี่ยจะไม่รู้ว่านั่นคือขบวนรถม้าของใคร หากไม่ใช่มีคนบงการอยู่เบื้องหลัง อีกฝ่ายก็คงไม่กล้าลงมือ ใช่แล้ว ผู้ที่ฮ่องเต้ทรงระแวงในตอนนี้ไม่ใช่ใครอื่น หากเป็นเผิงซวนผู้นี้นั่นเอง ย้อนนึกถึงอดีต ตอนนี้ฮ่องเต้ยังเป็นแค่องค์ชายปลายแถว เผิงซวนวางแผนโค่นล้มเชื้อพระวงศ์ลงทีละคน กระทั่งผลักดันจนพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ ด้วยความซาบซึ้งใจ ฮ่องเต้จึงมอบอำนาจสูงสุดให้กับตระกูลเผิง แต่งตั้งให้เผิงซวนเป็นอัครเสนาบดี แม้แต่เครือญาติของเขาก็ได้รับตำแหน่งใหญ่โตในราชสำนัก ทว่าตอนนี้เพื่อบุตรชายของฮองเฮา เพื่อหลานชายของตนเอง เผิงซวนผู้นี้กลับไม่ลังเลที่จะทำแบบเดียวกับเมื่อก่อน กำจัดเหล่าองค์ชายที่เป็นเสี้ยนหนามขององค์ชายรอง ที่ผ่านมาฮ่องเต้เห็นแก่ความภักดี จึงไว้หน้าเผิงซวน แกล้งทำเป็นมองข้ามความขัดแย้งการแย่งชิงอำนาจระหว่างองค์ชาย ไม่คิดเลยว่า การที่ขุนนางผู้นี้ใช้ช่องว่างของราชโองการลับ ลอบสังหารองค์ชายสาม ไม่ต่างอะไรกับการยืมมือพระองค์สังหารบุตรชายตัวเอง เรื่องนี้ฮ่องเต้ย่อมไม่อาจทนได้ ยิ่งคิดสีพระพักตร์ของฮ่องเต้ก็ยิ่งเคร่งเครียด พระทัยขุ่นมัว อัครเสนาบดีเผิง พะยะค่ะ ข้าหรือเจ้าเป็นฮ่องเต้กันแน่ ตุบ เผิงซวนรีบคุกเข่าทันที ทั้งยังรีบแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง กระหม่อมไม่กล้าคิดเช่นนั้นพะยะค่ะ เฮ้อ ไม่กล้าหรือ อย่าคิดว่าเราไม่รู้ กระหม่อมไม่ทราบจริงๆว่าฝ่าบาทหมายถึงสิ่งใดพะยะค่ะ เผิงซวนยังคงเอ่ยตอบด้วยท่าทางสงบเสงี่ยม เสแสร้งว่าตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ขุนนางในท้องพระโรงต่างจับจ้องมองไปยังอัครเสนาบดีเผิงและองค์ฮ่องเต้ด้วยความเคลือบแคลงสงสัย มุมปากของฮ่องเต้กระตุกเป็นรอยยิ้มที่เย็นชา หากให้อธิบายตรงนี้ ก็ต้องกล่าวถึงราชโองการลับที่พระองค์สั่งสังหารหมู่ผู้อพยพ หากเหล่าขุนนางล่วงรู้เรื่องนี้ ความเสื่อมเสียทั้งปวงย่อมตกอยู่กับพระองค์ ฉลาดนักนะ ฮ่องเต้ตรัสด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ก่อนจะทรงตักเตือนอย่างมีนัยแฝง เป็นถึงอัครเสนาบดี แต่กลับปล่อยปละละเลยการกระทำของเหล่าขุนนาง ตามจริงเจ้าเองก็ต้องรับโทษทัณฑ์ ต่อแต่นี้ไปหากมีเรื่องเสื่อมเสียเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้าเป็นอันขาด เมื่อตรัสจบ องค์ฮ่องเต้ก็ทรงโบกพระหัตถ์ให้เผิงซวนลุกขึ้น ขอบพระทัยฝ่าบาทพะยะค่ะ เผิงซวนกล่าวพร้อมกับก้มศีรษะคารวะอย่างนอบน้อมที่สุด ฮ่องเต้ทรงแค่นเสียงในลำคอเบาๆ ช่างเป็นความนอบน้อมที่จอมปลอมเสียจริง หลังจากนั้นฎีกาที่เหลือดูเหมือนจะไม่สลักสำคัญสำหรับพระองค์อีกต่อไป การประชุมช่วงเช้าจึงเป็นอันยุติลงเพียงนั้น